คือช่วงนั้นฝนมันจะตกเยอะฮะ ก็จะเราจะบังแดดบังลมกันหน่อยนะครับผม พี่หัวนี่ก็ บางระจันนะทุกคนได้ไอเดียมาจากบางระจัน
จากเกาหลีไปถึงเกาหลีไปติดตมเลยไปส่ง
<laughs> มาดูรูปพี่หัวอีกรูปนี้เสื้อที่อยาก
อันนี้ลุงพันธุ์ผู้แตก
ก็ยังไงนะครับ
เพราะบาสเขาจะฝากไว้ใน
ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมกก
อ้อมกกนะบาสฝากเพลงไว้ในอ้อมกก ผมฝากติดตามด้วยนะฮะ ไม่ต้องติดตามใน Facebook นะครับติดตามในอ้อมกก
ฉันก็คิดว่าเราเนี่ยรู้กัน เพียงแค่มองในตาก็รู้ใจ คงเป็นความสัมพันธ์ที่เรารักกัน แต่ไม่ต้องพูดให้มากมาย เวลาเจอกับใครที่สำคัญ คอยเอามือกอดฉันไม่ให้ไกล จะไม่ให้คิดได้ยังไงว่าเรากำลังคบกันและที่เธอนั้นห่วงกันตลอดฉันไม่รู้หรอกเธอห่วงกันแบบเพื่อนไง ที่บอกว่ามีเรื่องที่จะบอกใครจะไม่เข้าใจ ว่าเธอจะบอกฉันว่าเธอจะบอกฉันว่าเธอกำลังรักใคร อยู่ๆก็กลายมาเป็นเพื่อนเธออยู่ๆก็รู้ว่าเธอรักใครแต่ไม่ใช่ฉัน ที่ได้อยู่ในหัวใจฉันคิดเกินไปทั้งนั้น อยู่ๆก็ต้องมานั่งเสียใจแต่คงจะไม่ใช่ฉันที่คิดเพียงลำพัง เพราะได้ถามใครว่าเธอกับฉันเป็นอะไรใครเห็นก็คิดว่าแฟนกัน
สวัสดีครับ Billboard Thailand อยู่กับพวกเรา Nap a Lean ในรายการ
MeChat
สวัสดีครับหัวมือกีตาร์ครับ
สวัสดีครับดอนมือกลองครับ
สวัสดีครับโต้ครับร้องนำครับ
สวัสดีครับบาสมือเบสครับผม
เพลงที่เล่นให้ทุกท่านได้ชมไปนะครับชื่อเพลงว่าใครเห็นก็ว่าแฟนครับ เหตุผลก็คือนี่คือเพลงล่าสุดของพวกเราที่ปล่อยออกมาในช่วงต้นปี
ใช่
เป็นเพลงแรกของปีนี้เลยครับครับผม
จริงๆเพลงนี้พิเศษด้วย
ครับ
เพราะว่าไม่ได้มีแต่พวกเรา
ครับคือเพลงนี้จริงๆแล้วจากกระบวนการทำงานของพวกเรา Nap a Lean เราจะเริ่มงานกันด้วยตัวเองนะครับเขียนเนื้อร้องทำนองกันเองแต่ว่าเพลงนี้พี่หัวเขารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็มีการไปดึงตัวปรมาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเขาเป็นรุ่นน้องแต่เราจะเรียกเขาว่าพี่แล้วกัน
พี่นาวใช่
พี่นาว พี่นาว
คือ
ครับ
คือเพลงนี้นะครับด้วยด้วยอายุของวงอ่ะมันเดินทางมาตั้งแต่สิบสามปีที่แล้วนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า วงจรของเพลงอ่ะแบบเหมือน cycle ของเพลงมันเริ่มแบบวนเวียนกลับมาในยุค สองพัน เอ่อเพลงร่วมสมัยแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามีวงวัยรุ่นที่เขาเอา sound ร่วมสมัยในยุค สองพัน กลับมาใช้ หนึ่งในนั้นก็คือวงเมอร์นะครับผมก็เลยติดต่อไปอยากร่วมงานด้วยในการ arrange
หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ไป รู้สึกแบบพอใจกับ feedback จากแฟนๆจากคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเราหายไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมา <laughs> แล้วก็
หายไป
แซวผมตลอด หายจริงๆด้วยนะเมื่อกี้เสียงหายไปแล้ว
หายไปสักพัก
ด้วยความที่เราหายไปสักพักแล้วก็เพลงนี้ตอนที่เราทำขึ้นมาก็มีความตั้งเป้าว่าเราอยากจะได้แฟนเพลงกลุ่มใหม่ๆเข้ามา จะมีอยากได้แฟนเพลงที่เป็นน้องๆกลุ่มใหม่เพราะว่าปีที่แล้วครับเป็นปีที่พวกเรามีโอกาสได้เข้าไปเล่นแคมปัสเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ connect กับเด็กรุ่นใหม่ gen ใหม่ ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้เราอยากจะได้แฟนเพลงกลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้น
ก็สมมุติว่าใครยังไม่ได้ฟังนะครับ หรือว่าฟังมาจากตรงนี้นะครับ ก็อยากจะฝากไปฟังนะครับ ได้ที่ YouTube ของ Spicy Disc นะครับก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง
ครับ
เอ็ม วี นะครับ แล้วก็มีทั้งเป็น Live Session ที่ทำกับน้องๆนะครับ ร่วม cover กับน้องๆนะครับ ก็อยากลองให้ไปฟังกันนะครับ
แล้วก็พิเศษอีกกว่านั้นก็คือช่วงนี้เราเริ่มออกไปเล่นดนตรีเจอเพื่อนๆทุกคนแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามที่เพจของวงเรานะครับพิมพ์คำว่า Nap a Lean เนี่ยมันขึ้นทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับก็ไปเล่นที่ไหนก็ไปตามเชียร์กันแล้วก็อย่าลืมเข้าไปฟังเข้าไปชม เอ็ม วี เหมือนที่พี่บาสบอกเลยครับเพลงใครเห็นก็ว่าแฟนครับ ตอนนี้เหมือนเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นภาพตั้งแต่ยุคสมัย เพลง
อันนี้เพลงหยุดเลยอย่าร้อง
หยุดเลยอย่าร้องนะครับแล้วก็มีรายชื่อเพลงฮะซึ่งเขาขึ้นถูกต้องมากเลยว่าเพลงล่าสุดคือใครเห็นก็ว่าแฟนมาดูเพลงแล้วกันครับเพลงที่เขาแนะนำขึ้นมาเพลงแรกก็คือ <laughs> ไม่คิดถึงเลยเพลงที่สองก็คือใครเห็นก็ว่าแฟนเพลงสามแก้วแรกสู่สังเวียนโหเนี่ยแล้วก็ใจดื้อผมขอกดเข้าไปดูภาพถ่ายหน่อยได้ไหมฮะ ก็ถือว่ามีความปะปนกันไประหว่างอัปเดตและไม่อัปเดตนะครับรวมถึงมีตารางงานนิดหน่อยโผล่มานะครับนี่ผมอยากให้ดูรูปนี้มากนะครับอยากให้ดูเสื้อพี่หัวมากเลย <laughs> และนี่คือใครฮะ <laughs> หลังจากเนี่ยเป็นชุดขนผักแน่ๆ แล้วก็มาทำทรงผมใหม่ <laughs> มีข้อมูล
ซูมให้ด้วย
มีซูมด้วยคือช่วงนั้นฝนมันจะตกเยอะฮะก็จะเราบังแดดบังลมกันหน่อยนะครับผม พี่หัวนี่ก็
เปิด
บางระจันนะทุกคนได้ไอเดียมาจากบางระจัน
จากเกาหลีไปไม่ถึงเกาหลีไปติดตมเลยไปส่ง
เฮ้ยเกาหลี
มาดูรูปพี่หัวอีกรูปนี้เสื้อที่อยากให้ดู
อันนี้อันนี้ลุงพันธุ์ผู้แตก
โอ้อันนี้คือภาพโปรโมทแรก
ตอนนี้ภาพแรกเลย
ภาพแรกที่ตอนแรกที่อยู่กับ Spicy Disc ผมกับพี่วันนำมาก่อนเพราะพี่บาสกับพี่ดอนเขาติดภารกิจอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ชุดนี้คุณยังอยู่ไหม
ไม่ไอถ้าอยู่อ่ะ
ไม่อยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ใส่ได้ไหม
แม่เอาไปเช็ดไมโครเวฟ
<laughs>
อันนี้ซิงเกิลแรกที่มากันครบ
อ่า
นี่นะครับ ใครครับเนี่ย
ซิงเกิลแรกของอัลบั้ม
ใครครับเนี่ยโทษที
ไปดูข่าวสาร ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารของเพลงใครเห็นก็ว่าแฟนซะส่วนใหญ่เนาะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีแก้วแรกสู่สังเวียนโผล่มาด้วยนิดนิดนี่เป็น
จริงๆจริงๆพูดถึงว่ามาดูหน้าข่าวสารเนี่ย พี อาร์ ก็นั่งลุ้นเหมือนกันนะ เพราะว่า จริงๆมันคืองานของ พี อาร์
มีมีมีทุกเพลงมีทุกเพลงมีทุกเพลง
ก็คือนั่งเช็คงานกันตรงนี้แหละ
อ่ะเข้ามาครับก็นี่ฮะคือเพจก็จะเห็นหน้าพวกเราสี่คนกับเขาเรียกว่าอะไรซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็มีเบอร์ติดต่องาน
ครับ
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากอยากให้ทางรายการวงไว้นะครับ
เอาขึ้นไว้เป็นเด่น
ๆครับติดต่อไปเลยคุณเอกนะครับเนี่ยอย่างอันนี้ก็เบื้องหลังการ ถ่าย เอ็ม วี เป็นซีนของกลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีตารางงานมี อ๋อแล้วก็เร็วๆนี้ครับ ที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ live session พิเศษมากๆเพราะว่าเรามีสี่ สี่ live session ซึ่งทยอยปล่อยออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีเพลงหนึ่งที่หลายๆคนเขาพูดถึงมากก็คือเพลงได้ยินข่าวคือเพลงแรกที่เราทำด้วยกันตั้งแต่อยู่เชียงใหม่ตอนนั้นยังไม่มีค่ายแล้วก็ผ่านไป สิบสอง สิบสาม ปีเราเอากลับมาเล่นใหม่ตอนนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปชมได้แล้วนะครับ อันนี้พี่บาสอันนี้พี่บาส
ให้พี่บาสฝากเพลงหน่อย
อ่า
มันมากกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็ผมว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ สื่อให้คนที่ได้ฟังเพลงนี้นะครับได้
เอาจริงนะกูดูเองกูยังลุ้นเลย
รู้สึกถึงมัน อย่าง
อันนี้เป็น
พี่บาสใจเย็นๆนะ
อันนี้เป็นคอมเมนต์ไอ้เป็นเป็นคลิปที่เราตัดบาสฝากเพลงมาให้ฮะ
ก็ยังไงนะครับ
เพราะบาสเขาจะฝากไว้ใน
ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมกก
อ้อมกกนะบาสฝากเพลงไว้ในอ้อมกก ผมฝากติดตามด้วยนะฮะ ไม่ต้องติดตามใน Facebook นะครับติดตามในอ้อมกก ก็ช่องของเราเองก็จะมีคอนเทนต์ที่เราทำกันเองอาทิเช่นมีภาพคอนเสิร์ตที่เราเล่นลิโดครับเป็นบรรยากาศที่เราเล่นแล้วก็มี cover เพลงอย่างเช่นติดฝนแล้วก็มีเพลงแก้วแรกสู่สังเวียนที่เราเอาไปทำเป็นฉบับรถแห่ เป็นเพลงตื๊ดๆนะครับได้ช่วงสงกรานต์ได้น้อง
เอาไว้ใช้ช่วงสงกรานต์
ทีบิ๊กเกสมาทำให้แล้วก็จะมีเพลงในเวอร์ชันอื่นอย่างเช่นเพลง I Love You อย่างเงี้ยเราก็มาทำ live session กันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้
แบบแฟนๆจะแบบชื่นชอบกับความแบบแปลกใหม่ของวงเราติดฝน
ติดฝน เพราะว่าเพลงเขาน่าจะดีอยู่แล้วด้วยแล้วก็ เขาคงไม่เคยเห็นเราเล่นเพลงที่ soft นุ่มขนาดนี้นะครับ ก็คนเข้าไปดูเยอะที่สุดนะครับ
มีมีคอมเมนต์
ครับ
อะไรบ้างไหม
และนี่เขาพูดคำเมืองเลยนะคุณบาสครับพูดไปทีหนึ่งเปิดฟังปุ๊บตกอยู่ในภวังค์ปั๊บมันลื่นหูมันหวานมันหอมมากอ่าปุ้นไปทีหนึ่งอ๋อ
ไม่ใช่เหนือ
ไม่ใช่เหนือแล้ว
อันนี้
ไม่น่าจะเหนือ
อันนี้ภาษาสากล
เพลงล่าสุดใช่ไหมครับ นี่ครับ มี สอง เวอร์ชันเป็นเอ่อ Official เอ็ม วี แล้วก็มี Live Session นะครับ แล้วก็มีไป รายการ T-Pop มานะครับ มีคาราโอเกะ แล้วก็มีเวอร์ชันไลฟ์ที่รายการ Uncle T บ้านพี่เต้งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เข้าไป ชมด้วยนะครับ ใครเห็นก็ว่าแฟนทางช่อง Spicy Disc นะครับ
ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วครับผมอืมขอบคุณครับ
ก็ ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ พี่ๆชาว Billboard Thailand นะครับผมชื่อเพลงว่าใครเห็นก็ว่าแฟนนะครับ สามารถฟังได้แล้วใน YouTube Spicy Disc นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามตารางงานต่างๆของพวกเรานะครับ ได้ใน โซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะครับ Facebook ไอ จี TikTok อย่างเงี้ยครับผมที่ search ว่า nap underscore a underscore lean ครับ L E A N lean ครับ